สวัสดีครับ รายงาน DBM ครั้งที่ 2 ประจำวันที่ 16 เดือนมกราคม 2515 ครับสำหรับรายละเอียด ประจำสัปดาห์นะครับ ก็เริ่มต้นกันด้วยการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นทางการตลาดมาดามโอดีนใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังส่งเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เตรียมพร้อมจะ on air เริ่มใน week หน้าน่าจะวันอังคารนี้ครับ วางเบอร์ไว้ 4 เบอร์ปรึกษาทางพี่ไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเบอร์มาดามโอดีนมันจะซ้ำกับเบอร์ที่ใช้ขายทัวร์ในแต่ก่อน แต่ทีเนี้ยแม็กวางลงเบอร์มาดามไปก่อน เพราะฉะนั้นเบอร์ที่ใช้ขายทัวร์ครับก็ต้องปรับเปลี่ยน ต่อมาครับเรื่องของรูปแบบซองฟอยล์เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าปริ้นออกมาแล้วเนี่ยมันไม่เป็นสีส้มทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังปรับแก้อยู่ครับ สั่งทำวันศุกร์นี้เนี่ยก็คือยังไม่เสร็จ ฮะรายงานอัปเดตนะครับ น่าจะวันจันทร์เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาครับรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Product ครีมที่เป็นกระแสนิยมในตอนนี้ที่พี่ก๊อฟบอกว่าให้แม็กหาข้อมูลเพื่อจะทำ Product ครีมล่าสุดเนี่ยแม็กก็ติดต่อไปทางพีมาแคร์ แล้วก็โรงงานที่ผลิตครีมอีก 3 เจ้านะฮะ ตอนนี้ก็คือสรุปออกมาตอนนี้ที่กำลังฮิตมากๆ แล้วก็น่าจะผลิตในเทรนด์ปีนี้นะครับ ก็คือ BB Cushion ซึ่ง BB Cushion เนี่ยตลาดรายเล็กๆเนี่ยยังไม่มีอะไรทำมากนะครับ ก็คือเป็น ครีมกันแดด BB แต่อยู่ในรูปของเรื่องของตลับแป้ง อันนี้จะเป็นของ Laneige นะครับที่ทำไว้ แต่ซึ่งมันสามารถตีตลาดระดับกลางได้ ซึ่งระดับกลางยังไม่มีคนทำ ตอนนี้กำลังเริ่มบูมนะครับ แม้กำลังไล่หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตัว BB Cushion และอันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของตัว ครีมทาหน้าที่ผลิตจากสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียว สเต็มเซลล์ตัวเดียวกันกับที่ใช้ในอาหารเสริมวีว่าเลยครับ ตอนนี้ก็คือกำลังบูมในไทย โดยแอปเปิลเขียวตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวกันแต่เราผสมพิษผึ้งเข้าไปด้วย จะมี 2 สูตร ตอนนี้ทางพีมาแคร์กำลังเรื่องของสูตรให้อยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงตัว tester แล้วก็อะไรเนี่ยจะทำให้เรียบร้อย เดี๋ยวนำเสนอเรียนกับทางพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็เรื่องของประชุมทัวร์นี่เพิ่งประชุมไปนะฮะ แล้วก็เรื่องของออกแบบโฆษณาทัวร์ ใน LINE เนี่ยแม็กแบ่งย่อยเป็น part ๆก็คือที่ใช้สำหรับให้น้องๆทาง call center เนี่ยส่งผ่านทาง LINE ด้วย แล้วก็เรื่องของคลิปวิดีโอ ที่ตัดออกมาโดยประมาณ 20 วิขนาดไม่เกิน 20 เมกนะครับ ที่ใช้ส่งผ่าน LINE ให้มันกระชับที่สุดโดยให้รู้ว่าทัวร์พม่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าเว็บไซต์ที่ใช้ในการลงทะเบียน สมัคร ซื้อทัวร์ของเรานะครับ อันนี้ก็กำลังเริ่มจัดการทำให้อยู่นะครับสำหรับต่อมาครับ ปรับหน้าเว็บ CLA นะครับ ตามที่ทาง <coughs> ทีมคุณก้องแจ้งมานะครับ ให้ปรับ หน้าเว็บ CLA อันนี้ก็คือลิงก์ Dropbox ที่ทางคุณโอ๊ตส่งมาให้นะครับ ต่อมาก็เรื่องของ homeopathy คุณหมอวิลลี่นะฮะก็อันนี้ได้อัปเดตคร่าวๆนะครับคุณหมอบิลลี่บอกว่ายังปรุงยาไม่เสร็จครับถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งครับต่อมาครับก็ประสานงานเรื่องของตัวแทนวิวาที่จะ ใช้ในวันจันทร์นี้นะฮะที่จะมีงานแถลงข่าวของโอโหปูนิ่มร่วมด้วยนะครับก็เรื่องของสคริปต์ในงานนะฮะที่ทางคุณจอยว่าต้องพูดอะไรบ้างภายในงานนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ข่าวคร่าวๆนะครับแล้วก็นัดคิวคุณจอยให้ด้วยครับต่อมาเรื่องของ เบิกค่า tester สติกเกอร์ของคุณแฟมนะครับอันนี้ทำการเบิกเรียบร้อยแล้วครับเบิกเงินจากคุณแฟมครับจากคุณแซมฮะโดยตัดตอนนี้ตกลงกับพี่ปุ้ยก็คือให้ แม็ก ทำเรื่องเบิกทุกๆสิ้นเดือน ครับผมต่อไปก็เรื่องของส่งของไปยังโอโหนะครับที่พิษณุโลก 1,000 กล่องตัว double dose ครับ ครับสำหรับรายละเอียดที่ทำคร่าวๆประจำสัปดาห์ก็มีประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ